สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับพิเศษนะครับ EP ที่586นะครับ586นะครับมีพระเก็บพระสะสมมาแบ่งปันนะครับมีทั้งหมด20รายการนะครับรายการละ200 บาทนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ ไปนะเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองครับ เป็นพิมพ์อกคุดนะครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นเหรียญหลวง พ่อสุขนะครับหลวงพ่อสุขนะครับวัดโพสายทองนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับหลวงปู่สุข วัดโพสายทองนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงสภาพหิ้งนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญ พระอาจารย์เสากับพระอาจารย์มั่นนะครับนี่ครับเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับเป็นเนื้อทองแดงครับ อีกฝั่งนึงนะครับเป็นหลวงปู่เสานะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นแหนบนะครับหลวงพ่อทบนะครับ แหนบหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ผูกพัทธสีมานะครับวัดโคสิตารามนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดครับ เป็นพระคงนะครับเลี่ยมเก่านะครับ ดูพลาสติกนะครับเก่าเลยนะครับพระคงนะครับเนื้อดินนะครับเลี่ยมเก่านะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะเป็นเตารีดนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ 9นะครับต่อไปหมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อทบนะครับ เป็นหล่อหลวงพ่อทบนะครับตอกโค้ดนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ หมายเลข11ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลวงพ่อน้อยนะครับ เป็นเหรียญหล่อคอน้ำเต้านะเป็นหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อน้อยวัด ธรรมศาลานะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ สภาพหิ้งนะครับนี่ครับ หมายเลข12นะครับ เป็นพระวัดกระชายเนื้อดินครับ พระวัดกระชายอยุธยานะครับเนื้อดินนะครับ มีรอยปิดทองมานะครับ องค์พระนะคมลึกนะครับ13นะเป็นลีลานะครับ ลีลาสองหน้านะครับหลวงพ่อบุ้ยวัดมะนาวนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อบุ้ยนะครับวัดมะนาวสุพรรณบุรีนะครับ14นะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัดเนื้อดินครับ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งครับเนื้อดินครับหมายเลข14นะครับ15นะเป็นปิดตาเนื้อผงลงรักเก่านะครับ ปิดตาเนื้อผงลงรักนะครับหมายเลข15นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหม ฉลองมณฑปอายุ88ปีนะครับ ตาติดคมชัดนะคมลึกนะครับ17ครับเป็นเหรียญร5นะครับหนึ่ง เซียวหนึ่งเสี้ยวนะครับเนี่ย สภาพใช้นะครับ เป็นเหรียญสภาพใช้นะครับเนี่ยครับ 18นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ เก่านะครับผิวอม แดงอมเขียวนะครับ เป็นรูปเหมือนแล้วก็ด้านล่างมีรอยจานนะครับ19นะครับ เป็นหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข20นะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเอมนะครับ หลวงพ่อเอมวัดคลองหวายโป่งนะครับสุโขทัยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ